ตัวมันไม่ค่อยหวือหวาอะไรเลย ปั้นตัวอะไรวะเหมือนมีเซเบอร์อีกตัวหนึ่งมั้งที่ปั้นไว้
อือฮึ เซเบอร์ แต่กูชอบ ไม่มีอะไร
ข้ามไป
โลโลโล
รอได้ยินได้ยิน
ได้ยิน กูชอบตัวหนึ่งแต่กูลืมชื่อ
กว่าจะเข้ามาได้เออ
ตัวอะไรอ่ะ
เนี่ยยังไม่ดู
ตัวละครที่กูชอบดูเนี่ยที่มันเป็น maid ผู้หญิงอ่ะแล้วชอบ
เดี๋ยว
เด็กผู้ชายตัวเล็กๆอ่ะ
โปรไฟล์ไปไหนต่อ
ละครเนี่ยอะไร
เป็น maid อ่ะ
เดี๋ยว
มันชื่ออะไรนะ maid ตัวนั้นผมสีทองเหมือนกันชื่ออะไรนะเรื่องอะไรก่อนตอนเนี้ยกูนึกออกกูภาพอยู่ในหัวแต่กูลืมชื่อเรื่องลืมชื่อตัวละครด้วยประเด็นอ่ะ
ชื่ออะไร ชื่ออะไร อ๋อมาดิบอก ลักษณะเป็นยังไงลักษณะ
เป็น maid เป็น maid หน้าแก่ๆอ่ะหน้าแก่ๆแต่ชอบเด็กผู้ชายวัยอ้อๆอ่ะ
เรื่องอะไรเนี่ย
maid ผู้หญิงอ่ะใส่แว่นผมสีทอง
ไม่ ไม่คุยเรื่องอะไรกันก่อน
กูจำได้ว่ากู จำได้ว่าพระเอกอ่ะชื่อโซมะเว้ยแต่ว่านางเอกชื่อที่อะไรก่อนลืมชื่อ
ก็กันว่าได้กว่า
นาคีรีเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาเหรอ ไม่รู้อ่ะอนิเมะตัวหนึ่งที่มันชอบ
ไม่กูก็ไม่รู้ชื่ออะไรกูลืม
นาคีรีเปล่า
เอ้า
พระเอกชื่อนาคีรีไง
ไม่แน่ใจว่ะ
เออโซมา พระเอกชื่อโซวันนางเอกก็นาคีรีอ่ะ นึกออก
ใช่เหรอ เกือบรู้ไม่กี่เรื่องใช่ไหม
เปล่าเอาที่กูรู้จักอ่ะ <laughs>
ไม่มีเรื่องอื่นเหรอ62ว่ะ
อ้าวลืมโดดโทษทีอ๋อยังไม่ได้โดดเลยละกัน
ไอดีลับ
<coughs> กับ เรามีไหม
ไอดีที่แม่งเล่นยังไงก็ไม่ได้เรื่องอ่ะเออ
ใช่ไอดีที่กูปิด15,000วันนี้
ไอดีที่ให้มึงไปไง
คือที่อะไรถามก่อน
ใช่เหรอ
เออเล่นไม่ค่อยได้เรื่อง
เออ มีคนไหมเฮ้ยมีไอเมืองที่เราเพิ่งล่อนผ่านอ่ะกูเห็นสองตัวเมืองเรามีเปล่า
ปั้นไปอ่ะ ไอ้เหี้ย
นั่นน่ะสิมีเปล่านั่นน่ะสิมีหรือเปล่า
ไม่ไม่
เมืองนี้สองตัวเท่าที่เห็น
Marked a location.
แล้วเมืองเรามีหรือเปล่ากูก็ไม่รู้เหมือนกันสินะฟาร์มเลยละกัน กูอยากจะแยกไปฟาร์มตรงนู้นให้ไกลๆให้ว่ะแต่กูลองลงมาแล้วอ่ะก็ฟาร์มนี่เลยละกันทั้งนั้นอือหือ
เย็ดเก้เหี้ยการเข้าเนี่ย 9 107
ได้เก็บสัตว์
M4 สวย
เดี๋ยวเดี๋ยวคำขึ้นหน้าก็แบบแปลกๆแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ย เอา ข้าวผัดอะไรบางอย่าง
อยู่แค่คาเมลอนเหรอ
เมืองนี้สองตัวนะอ่ะติดไปให้ก่อนโอเค
เฮ้ยกูอยู่โพชิงกีแล้ว
ยังไม่
เดี๋ยว อ้าวทำไมดับไปแล้วอ่ะ
เอาอะไรไม่ดับ อะไรดับเหรอ
อะไรดับ
บิดดับ
วิคูณ6สวย เล่นได้แล้วจริง
คูณ10
P90 คูณ 6
I got supplies.
P9 มีแล้ว P90 เทพเทพปะเทพด้วยเอากำลังไป
นักกรรม
มีแล้วคือมีแล้วแหละแต่เมื่อกี้มันคือแม็กเทพใช่ไหมกำลังไปนั่นแหละ รอบนี้มันไม่มีกระเป๋าสองให้กู <laughs> กระเป๋าหนึ่ง <laughs> เย็บเป็ด
หาสโคปเล็กก่อน
มีโฮโลในปืนพกอ่ะ ให้ได้ถ้าจะเอาอ่ะ
ข้างหลังเลยข้างหลังเลยดอก
เล่นดอทหาเองกูไม่มี
แค่เอาวะ
ก็ไม่มีจริงๆอ่ะกูมี โฮโลสองอันแล้วก็ คูณ6
ตัวต่อไปที่จะเข้าเซิร์ฟ
I got supplies.
ของ NA เป็นไอ้นี่
กระสุนเขียวพอแล้วฮะ 300
I got supplies.
นี่กูสามารถสุ่มได้
MK12 สกายไม่เอา MK12 เหรอ
ตัวไหน
ไอ้มูนนี่
มูนแคทเหรอ
มูนเซนเซอร์ไอ้สัตว์มันเก็บแก๊ส
สกาย red dot เจอแล้วกูเก็บไม่ให้ red dot เจอแล้ว
ไม่เห็นหรอ
5 ดาวใช่ไหม
เออ
ก็มันมาพร้อมเว้นนั่นไงซัมเมอร์กูก็พูดอยู่ว่าได้มา
ไอเวนตอนนั้นเหรอ
เออซัมเมอร์มาพร้อมกับแลนเซอร์ไง
เฮ้ยเนี่ยอยากเล่นพอดีเลย
อยากเร็วดีเลย
สกายได้ red dot ยังแน่เลยกูเก็บไม่ให้กูมี
ยังได้แล้ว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 
โอเคทิ้งอ่ะอะไรผมเกือบทิ้งแล้วไอ้สัตว์
ยัง
เฮ้ยมึง <laughs> กูสงสัยมากเลยเนี่ย
ปอนไม่มี
เฮ้ยเมืองนี้มีคนไหม
กับด่านที่ยังไม่เล่น มันไป
เฮ้ยเมืองเอ้ยมี
เอ้ามึงเข้าใจคำว่าถลุงตัวไหม
ฟังเสื้อชมพู
Marked an open door.
ตรงนี้เลยเพิ่งกำลังเก็บของอยู่อยากกินหน่อยสัตว์
ที่มันเป็นทุ่งลาเวนเดอร์ไอสัตว์เออมันก็เป็นทุ่งลาเวนเดอร์เนี่ย
กูไม่เอาไม่พร้อมถ้าตายตอนนี้กูติดลบ <laughs> ไม่คือเล่นให้มันแต่
I need consumables.
first aid มีสองให้ได้หนึ่ง
เล่นให้มันแล้วไปให้สุดอ๋อโอเค
เราจบที่แดงรถ
ได้
ไปเข้าตรงนี้ดีกว่ากูว่า
อะ มันทางผ่านน่ะ
ไม่เดี๋ยวกูวิ่งเข้าตรง mark ส้มไปด้วยกันดิพร้อมยังรถมีปะมีไม่ใช่หรอแต่อย่าขับเลยวิ่งแม่งอะทั้งให้ดี red dot มาให้แล้วมาเสิร์ฟ
มีแล้ว
อ้าวไอ้เหี้ย
ได้แล้ว ไม่ได้ไม่เป็นไร ลอง
ไปติ๊กกันดีกว่า
ไปเลยฮะทุ่งนะ
ไม่เก็ตตรงที่ติ๊กไอ้เหี้ยเสื้อชมพูกูหลอนเลยสัตว์กำลังวิ่งเข้าอะไรวิ่งอยู่ข้างบนวะ
ทุ่งดิยาม ไม่วิ่งเข้าทุ่งเหรอ
ฮะกูอ้อมทันอยู่นะ100 กว่าเมตรประเด็นคือเมืองที่กูจะไปมีคนหรือเปล่า
ไม่ ไม่คือทุ่งมันปิดการมองเห็นได้ดีนะแค่นอนก็มิดแล้วอะ
แม้แต่ถ้าคนใช้โปรลบยากก็เห็นดูดีปะ
เหี้ยแล้วกูใส่การ์ดเอฟซีอะไรเดี๋ยววะ
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
งง เหี้ยไม่ใส่กูด้วย งงเลยต้องมานั่งดูเอง
ก็กูไม่ได้ใส่ไว้อะ
เฮ้ยประตูเปิดว่ะ
แล้วกูไม่มี
ไม่ได้เซตไว้
เฮ้ยประตูเปิดหมดเลยปะ
นี่ใส่หลบหลีกแม่งเลย
ชิปหายแล้วประตูเปิดหมดเลย
เออมีโรบลีอะมีโรบลีแต่ไม่ได้อัพไว้นะ มันอัพปะวะอัพปะวะไม่ได้อัพมั้งเออพี่สาวของ มาสเตอร์แอดไอแฟรงเกนอะ
อันนี้อ่ะ
เออ
อันนี้
ที่นั่งรถเข็น
ประตูเปิดเด้อระวัง
ลบหลีกลบหลีกสามครั้งอะ
ประตูเปิดนะจะกายทั้งเมืองเลยกูกระตุกด้วยนะไม่เห็นคนระวัง
ไม่รู้ใส่เลย
ดาว แอสซิสสี่ห้าดาว เป็นผู้หญิงอะ มันถืออะไรสักอย่างถือดอกไม้มั้งถ้าจำไม่ผิด
มันคือตัวอะไรอ่ะ
ใส่เสื้อสีมันคือ master ของ archer ในอโปคริฟา
อาโปคิดว่า
เป็นพี่สาวของ master ของไอแฟรงเกน
อาเชื่อตัว
โ
มาสเตอร์
อาเชื่อตัว
อ้โหหน้าเมือง
เออ
อาเชอร์อาเชอร์ที่มัน
อาเชื่อสายตัวไหนอ่ะ
สกายเจอกันหน้าเมือง
ไม่ใช่ไม่ใช่หัวเขียวไม่ใช่หัวเขียวอีกฝั่ง
สกายเจอกันหน้าเมืองเฮ้ยเฮีย
นั่นเหรออาเชื่อตัวไหน
ช่วยด้วย
สี่ดาว
ช่วยด้วยวางวะวิ่งมาหาหน่อย เยอะจัด
อ๋อ
น็อกหนึ่ง
ใช่ อาเชอร์
ซ้ำ
ธนู
วางไปหาหน่อยโอ้โหเสียงเท้าปุบปับปุบปับไอ้เฮียโคตรเยอะ
ธนูธนู
คือมันเป็นอะไรอย่างอันนู้นไหน
ธนูธนู
ถ้าว่างก็มาหน่อยไม่ว่างไม่เป็นไรไม่ว่างไม่เป็นไร เอาเรื่องของมึงไปก่อนเรื่องของมึงไปก่อนแต่ตรงกูเยอะมากตรงกูเยอะมากเรื่องของมึงไปก่อน น็อกปะโอเค ที่กูเห็นเมื่อกี้ อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง
Marked a location.
ที่เห็นนะที่เห็นนะชัวร์ น็อกน็อกน็อกตรงนั้นน็อกมีเปล่าไม่แน่ใจ
ฮ่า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 
มีเปล่าวะ
เหี้ย
เนี่ยเขาซีเรียส
ไม่แน่ใจนะเห็นแค่นี้เห็นแค่นี้
เขาซีเรียสกันกูวิ่งขึ้นแนวหน้าคืออะไรวะ
คือ
ถือปืนกลแล้ววิ่งแนวหน้า
I need consumables.
สาย
มีสองอันว่ะ
มีรถจี๊ปอยู่นะ
ของโลกสายแท้
เฮ้ยจุดเจอที่สามเพื่อนเอก
เออแล้วกูไป ว่างๆไปดูด้วย
เฮ้ยกิบตรง
ถ้าว่าง
รอมานานกิบตรง
ตอนหน้าเหรอ
ก็เจอกันจะหาแม่แทนแล้วก็
ขีกเพื่อนเอกพี่มีสี่มานี่มานี่เอา ไปสองเอาไปสองเอาไปสองเอาไปสอง
ว่ากูได้ลูกสาวครั้งสองแล้วอ่ะ
ไปสองไปสองเอาไปสอง
ไม่อยากเล่นตัวใหม่ไม่ดู
โอ้ยเฮีย
smoke เหรอมากูเก็บให้ smoke อะถ้าไม่หมดเก็บให้ smoke มานี่มานี่
ขยะว่ะ ดีๆไม่ขยะ
smoke เก็บให้ smoke เก็บให้
เอาอลิสไหนอ่ะ
เออกลับมาอลิสแล้วเหรออลิสอีกแล้วเหรอ
อลิสไม่แล้ว
หมดหมดไปเยอะแล้วเนี่ย
ไม่เกมนี้อีกอันหนึ่งเกมที่กำลังจะปิดอ่ะ
อ๋อ
ก็ลงกัน
ฮะ ตรงไหน ติ๊กไม่ได้ไม่เป็นไรติ๊กได้ก็ดีมาก
ปืนลั่นไม่เดี๋ยวไม่รู้ว่ามันจะปิดเกมไปเลยหรือมันอาจจะปิดแค่เซิร์ฟหนึ่ง
เฮ้ย airdrop
เออว่ะ
เพราะมันจะมีเซิร์ฟ
first aid อีกเฮ้ย first aid เฮ้ยอันนี้กูขอหญิง
มัน
กูขอแล้วกันอันเนี้ย
ต้องไปดู ไม่รู้เว้ยแน่ใจแต่อาจจะเป็น global
กูขอแล้วกันเออเป็น3โอเค ยาน้ำเก็บได้ยาน้ำพี่พอละ33พอ
เดทปกติไปตู้ใหม่มา
นั่นก็แปลว่าญี่ปุ่นปิด
ไปดูเออ
เพราะ global กับญี่ปุ่น
แต่เซิร์ฟหลักมันเซิร์ฟจีนนี่หว่า
คือเซิร์ฟทั้งหมดแม่งเท่ากันหมดเลยเว้ย
ก็น่าจะปิดเซิร์ฟ
มันเท่ากันหมดเว้ยทุกเซิร์ฟอะ
มันยังไม่ประกาศนะ
เออ
ก็น่าจะแบบปิดบางเซิร์ฟมั้ง
เออเหมือนว่าเออมาเล่น global
แบบไม่ไหวแล้วเนี่ย
กระตุกฮัลโหลระวังกูหาหญิงก่อนนะกระตุกเด้อกระตุกเด้ออุ้ยมีศพด้วยแล้วกระตุกด้วยนะ
global มันก็โลกอะ ทั้งโลก
เออ
เนี่ยศพอยู่เนี่ยแล้วกระตุก
มันไม่น่าจะเป็น global ละ
Marked an enemy's death crate.
มันมี airdrop อยู่ข้างๆไงพี่ครับมันอาจจะมีคน
มึงไปรู้ได้ไงวะ
พี่เอ้ยหูกระตุกโคตรโคตรกูบอกแค่นี้ก่อน
กูไม่แน่ใจว่ะ
โคตรกระตุก
อาจจะเป็นญี่ปุ่นปิด
โอ้โหโอ้โหโอ้โหกระตุกจริง
เขาบอกไปมันจะเกมมันจะปิด ก็เดี๋ยวกูค่อยว่างเดี๋ยวว่างๆก็ไปแวะ
แล้วสกายโล่งๆระวังนะ
จะสูบเล่น
มาก มาก ไม่หยุดเลยอ่ะ
มาถึงผมไม่หยุดพูดได้ไหม
ไม่ไปถึงว่าไม่ใช่ไม่หยุดคือกระตุกไม่หยุด
กูขอแค่อลิสอะถ้ามีอลิสอาจจะ
อ๋อ
แค่อลิสกูก็เยอะแล้วนะ แต่
เยอะเลยเยอะเลยนะ
แต่อยากได้อีดิทอะ
อีดิทหมดแล้วเนี่ย
สกายตรงมึงสูงหรือต่ำ
สูง
สูงเดี๋ยวนึง
แต่ แต่
กำลังไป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 
แต่ไม่ค่อยแทงกันนะ
กูเอาเหยื่อต่ำแล้วกัน
เออมันไม่ค่อยแทงมันไม่ค่อยแทงอะ
นี่แทงแย่เนี่ย
แต่มันกระตุกอ่ะกูกลัวหลังเข้าอ่ะกูดูหลังให้แล้วกันกูดูหลังให้ไปเลยไปหน้าสองคนเลยหน้าไม่ไหวหน้าไม่ไหวบอกนะโอเค
ไม่คือ airdrop มัน airdrop มันอยู่ข้างหน้าเลยนะ airdrop มันอยู่ข้างหน้า ไม่คือหมายถึงมันกระตุกมันอาจจะตกกระตุกตรง
ดูหลังให้ดูหลังให้
airdrop ก็ได้นะ airdrop อยู่นี่
ไม่มึงดูข้างหน้าหมดเลยเดี๋ยวข้างหลังกูดูเองข้างหลังเข้ากูจะบอกเออ
ลอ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 โอ้โห
เออตัวนี้เป็นบอสได้ป่ะบอสตัวสุดท้ายคุยซึ่งกูยังไม่เจอ
กูหลังเข้าไอ้เหี้ยไม่คิดหลังเข้าโคตรเยอะเลยไอ้สัตว์วงขนาดนี้มันจะเข้าอีกเนาะ
อยู่แค่คาเมลอดเองมันทำอะไรไม่ได้หรอก
ถ้าบอกว่าอยากเจอไหมไม่เอา กลัวไปดูเขาเล่นหน่อยเนี่ย
กด
โหที่หมาย
ปลดคาเมลอดได้กูสุ่มเจอนั่นแหละอาร์ทูเรียแลนเซอร์ละ5 ดาว
โคตรน่ากลัว ไปดูเขาเล่นมาเนี่ย
กูยังสงสัยเลยทำไมไม่ปลดพร้อมกันเสือกปลดคนละที
เกือบโดนกินไปแน่นอน
เฮ้ยตายสี่ตัวแล้ววะตรงไหนตายวะเนี่ย
กลัวสุดในเฟสอะตัวอะไรวะซากุระ
เออนี่ไอ้นี้มันก็มีเนี่ยไอ้หัวแดงที่กูพูดถึงเนี่ยที่มันล็อกอยู่อะเออ
เดี๋ยวกูว่าหญิงมึงทิ้งของไว้ใช่ไหม
ได้
I got supplies.
กูว่ามึงน่าจะทิ้งโอ๊ย แตกวงหนึ่ง killer สกายแตกวง
กูเองอะ
คิวเลอร์ตะกาย
เฮ้ย
มีเสียงเหรอ
คิวเลอร์ตะกาย
ให้กูไปช่วยไหมแต่แค่แต่หลังไม่มีคนดูกูดูหลังอยู่
เอา จัสมาซึรุ
เฮ้ย ได้กูดูหลังให้กูดูให้อีกวงนึง ไม่ไหวบอกนะพี่อ้ำมาช่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ยบอกได้นะ
อ๋อ ของแลนเซอร์ของแลนเซอร์แลนเซอร์ออคูคิฟ้า จำชื่อมันไม่ได้อะจำได้แค่ถ้าเอาตรงมันอะ
เฮ้ย killer ซีเลอร์ปุ่มตุ่มตู่แตกวง
มันประมาณ ไม่เอาพาวิพาวเดอร์
เอาด้วย
เป็นหินหน้าแดง
เฮ้ยตายหมดตายสามตัวใส่สามตัวแตกวงหมด
พอกูเองพอกูเอง
สกายกูคุมไปหามึงไหมหลังไม่ต้องดูเอาไงให้เลือกแล้วแต่มึง
ได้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 ขึ้นมา
Marked a location. Enemies ahead.
โอเคไปหามึงหลังถ้าหลังเข้า
เนี่ยอะไร
เราแตกหมดนะโอเคกำลังไป
หาที่ซุ่มก่อน
ยิงได้ยิงจริงไม่ได้ไม่เป็นไรกลัวไกลหรือกูเดินไม่ทันกำลังไปวิ่งวิ่งอยู่
โอเคน่าจะสองตีเจอกัน
<coughs> เราสามแล้วนะ มันห้านะ
ใช่ ใช่อาจจะเป็น2-3ไง
ติ๊กขออีกทีได้ปะไม่ได้ไม่เป็นไรถ้าได้ก็ดี
โอเค4 4 4 3
โอเค
Marked a location.
โอเคโอเค
เสียงประมาณที่นั้น ไม่ได้เห็นตัวจ้าๆนะแต่โอริเบลน่าจะเห็นละ
ลองอันนี้ไปดู
มาละมาละมาละอุ้ยเหี้ย
โอเคในเมืองมี
ใจเย็นสกายใจเย็น ไม่ชุบไม่ได้ไม่ต้องชุบ
ในเมืองในเมือง ได้ได้
ได้เหรอ
โอ้เหี้ยแป๊บนึงนะสกายชุบไม่ต้องชุบรอก่อน
เจอแล้วเจอแล้ว
ขึ้นมาขึ้นมากันให้อยู่กันให้กันให้อยู่ไกลอยู่ไกล เห็นละ ตัวไกลวิ่งระเบิดมา
กู smoke กูปาหมดเลย
ทิ้งกลับไปก่อนทิ้งกลับไปทิ้งกลับไป
กูครบได้กูครบได้กูครบได้
วิ่งกลับไปวิ่งกลับมา
โอ้ยไอ้เหี้ย เข้าอ่ะใช่เหรอเดี๋ยวกูครบแล้วนะโชคดีแล้วกัน
5 3โอเค
ไหวเปล่าไหวเปล่า <laughs> มีแต่ไรเดอร์อะ
ถือว่าใช้ได้อยู่
ไรเดอร์ตัวแบก
เฮ้ยมันนอนอยู่นะ
นี่เก็บเวลอยู่เก็บเวลไปด้วยครับ
มันนอนอยู่นะ
อ้าวอย่าลง
เฮ้ย ไม่โดนไอ้เหี้ย
ไม่มาลองตัวเฉยๆ ดูอยู่ไหนวะ
ตอบว่ากู
ถ้าน็อกหนึ่งอ่ะกูไหวอยู่
ไม่
ถ้าไหวนะ
หมวกแตกหมวกแตก
อะไรอะไรพูดผมอ่ะ อะไรมีอะไร
เราดันไม่เฮ้ยเราดันไม่ให้มันเข้าวงได้นะสกายมึงเข้าไปก่อนกูดันให้
รถ
โหเฮ้ยเอ้ย
มันอยู่ข้างหน้าหินหน้ามันยิงหินขวาแล้ว
ไม่ แป๊บนึงนะสกายระวังกูไม่เห็นจริงๆ
เนี่ยหินตรง ขวาผม ขวาผมละ
เห็นอยู่
บ้านหน้า
เฮ้ยโหยเฮียโดนตั้งเยอะ
น้องวงหนึ่ง
กูยิงโดนต้องวงอ่ะลงเห็นตัวเดียวด้วยอีกตัวอยู่ไหน
ขวาวิ่ง
ไม่เห็น ไม่เห็นจริง
Marked a location.
ไม่เห็นจริงว่ะมุมนั้นกูไม่เห็นจริงว่ะตรงๆกูวิ่งหามึงนะ
อยู่ใกล้ผม
กูมาแล้วกูมาแล้วกูวิ่งหามึงเขาคงมองไม่เห็นจริง เฮ้ยเฮีย
บนหัวกูเลยนี่หว่า
Marked a location.
บนหัวมึงเลยอะตัวหนึ่งหรือเปล่า
ใช่บนหัวผม
กูแล้วเนี่ยไอตัวนี้เหมือนตัวอะไรเหมือนเซเวล่าอะไรใช่ปะ
เฮ้ยเฮียไปแล้วไอ้สัตว์
ปะโท ปะทูอ่ะ
สวย
ตัวไหนน้องวะนะ
ใกล้ๆสกายใกล้ๆใกล้ๆ
Marked a location. Marked a
ไหนวะ
ข้างบนเหรอ
location.
เจ็บ สวย ชุบเลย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 ถ้ากูบอกให้ปล่อยปล่อยนะ
บางอย่าง ตะป่วย
อ๋อว่า
มัน
เฮ้ยเดี๋ยวเงียบสกายวิ่งไปดิวิ่งไปซ้ายดิวิ่งไปเลย สวยสกายล่อขอบคุณครับ
จริงจังอยู่อ่ะ
เลือดน้อยกูเลือดน้อย
ไป ต่อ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 
สกายล่อไอ้เหี้ย
ผู้แดง
สกายวิ่งไปหน่อยดิ กูปั๊มเลือดไม่ทันละ
ต่อ ผู้แดง
พูดได้ยัง
ผู้ได้แล้วผู้ได้แล้ว
ได้
ไอ้เหี้ยอะไร
เห็นมีเกมแม่งตึกไอ้สัตว์
ตามไว้หมดเลย
ฮะ
ไม่ไหวฮะ
ทำไมอ่ะ
เหี้ย
ทำไมอ่ะ
เกิดอะไรใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
เหี้ย499
490หรอ?